แล้วก็หลวงพ่อก็พูดถึงเรื่องของพังคยาน พยายานเมื่อเมื่อตอนเช้านะ ซึ่งอันนี้เนี่ย ก็มาจากเมื่อกี้นี้ตรงที่ว่าทุกข์ทำให้เกิดศรัทธา เชื่ออย่าง สู่ระบบที่ถูกต้องเมื่อเกิดศรัทธาแล้วก็ย่อมทำให้เกิดปราโมทย์ ปราโมทย์นี้เรียกอีกสภาวะหนึ่งคือปิติแบบอ่อนๆแต่ยังไม่ได้ปิติเข้ม นะ มันจะมีลักษณะคือมีความ เบิกบาน เบิกบาน ชุ่มใจ แต่มันยังไม่ฟูใจมันยังไม่เต็มใจ นะใจยังไม่เต็มเพราะนั้นปิติก็คือ ฟูใจแล้วก็เต็มใจ นั้นปราโมทย์จะต้องเกิดก่อนปิติ นะตรงนี้ และเมื่อเกิดปิติแล้วก็ส่งต่อให้กับ ปัสสัทธิไม่ซัดสาย นะสงบแล้ว และปัสสัทธิก็เป็นเหตุให้เกิดความ สุข ความสุขเป็นเหตุให้เกิดสมาธิ จำตรงนี้ไว้เพราะว่าพระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ว่า บุญเป็นชื่อของความสุข อันนี้เป็น key นะ keyword เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะเข้าสมาธิไม่ยาก ให้สร้างเหตุ แห่งความสุข เพราะเมื่อเราสร้างเหตุแห่งความสุขแล้ว สุขนี้จะส่งต่อทำให้เกิดสมาธิ ซึ่งก็คือบุญเป็นชื่อของความสุข ภิกษุทั้งหลายอย่าได้กลัวบุญเลยเพราะบุญเป็นชื่อของความสุข บุญในที่นี้ ก็คือบุญกิริยาสิบ มีอะไร บ้างพอจำได้ไหม ทาน ศีล ภาวนา มีอะไรอีกนะ จำได้ไหม อ่อนน้อม ก็คือการกราบไหว้ ไม่แข็งกระด้าง เพราะว่าถ้าหยาบแล้วก็แข็งกระด้างทุกข์หรือสุข อ่อนน้อมนี่ทุกข์หรือสุข มาตนีทุกข์หรือสุข สุขหรือทุกข์ ทานสุขหรือทุกข์ สุขเนี่ยแค่นี้มันตรงข้ามเห็นไหมเพราะนั้นเข้าใจหรือยัง เพราะนั้นแสดงว่ามันคือการปรุง นะบุญนี่คือการปรุง ก็คือปรุงดีเจตนาดีมีความสุข เพื่ออะไรก็เพื่อให้ใจมันมีความตั้งมั่น นะ ก็บุญที่เกิดจากการอ่อนน้อมบุญที่เกิดจากการเสียสละ ขนขวายนะบุญที่เกิดจากการฟังธรรม ถ้าฟังเรื่อง ทางโลก ทุกข์หรือสุข ฟังเรื่องนินทากาเลทุกข์หรือสุข ฟังธรรมที่หลวงพ่อสอนสุขหรือทุกข์สุขนี่แม้ต่างกันตรงนี้เองนะ บุญที่เกิดจากการแสดงธรรม บุญที่เกิดจากการแสดงธรรมนะตรงนี้อีกสาม มันเป็นคู่คู่เวลาหลักการจำนะ จำแรกคือทานศีลภาวนาที่เวลาหลวงพี่จำนะเวลาจำนะ คู่ที่สองก็คือ อ่อนน้อมกับเสียสละ นะมันมาด้วยกันอ่อนน้อมก็เสียสละ นะฟังธรรมแสดงธรรมมาเป็นคู่กันเห็นไหมมาเป็นคู่กันนะ แล้วก็อีกคู่สุดท้ายก็คืออุทิศบุญ อนุโมทนาบุญ เวลาตอนที่เราเห็นคนทำดีทำบุญเรายินดีสุขหรือทุกข์ แต่ถ้าบอกว่าเอาหน้าหมั่นไส้สุขหรือทุกข์ แค่นั้นเองก็ใจยังแต่ก้าวบุญนี้ยังเป็นบุญที่ยังอยู่ในโลกไม่พ้นโลกต้องเป็นบุญสุดท้าย เพราะบุญสุดท้ายนี้พ้นโลกบุญที่เกิดจากการมี สัมมาทิฏฐิรู้แล้วว่าบุญเป็นเพียงแค่ สิ่งปรุงแต่ง บุญเป็นเพียงแค่สิ่งยืมใช้ นะเพราะนั้นบุญตัวสุดท้ายสำคัญ นะเพราะหากเมื่อไหร่ถ้าไม่ยืมใช้เราเป็นเจ้าของบุญทุกข์หรือสุข เห็นปะ ซึ่งทุกวันนี้เราโดนหลอกกันเยอะไง วันนั้นก็ระมัดระวังนิดนึง นะเอาล่ะนั้นความสุขเป็นเหตุให้เกิดสมาธิ สมาธิต้องตั้งมั่นเพื่อจะได้เป็นเหตุทำให้เกิดยถาภูตญาณทัศนะ ยถาภูตญาณทัศนะแปลว่า เห็นตามความเป็นจริง การที่จะเห็นตามความเป็นจริงนี้ได้ใจต้องมีความตั้งมั่นมีคุณภาพ ซึ่ง ในคอร์สจะเคยมีเปิดชาร์ตไว้มีแปดองค์ประกอบ หนึ่ง ตั้งมั่น สอง บริสุทธิ์ สาม ผ่องใส สี่ โปร่งโล่งเบาสบาย ห้า ปราศจากสิ่งมัวหมอง หก อ่อนโยน เจ็ด ว่องไว แปด ควรแก่งาน คำว่าควรแก่งานนี้ก็คือควรแก่งานเพื่อไป เจริญยถาภูตญาณทัศนะ เมื่อเจ็ดข้อนี้เต็ม นั้นถ้าเมื่อไหร่ถ้าซึมอันนี้ องค์ประกอบถูกไหม เพราะว่ามันมีคำว่าว่องไวถ้าเมื่อไหร่ปฏิบัติแล้วแข็ง อันนี้องค์ประกอบถูกไหม ไม่ถูกนั้นต้องจัดองค์ประกอบให้ถูกต้องเหมือนที่หลวงพ่อเวลาวาดรูปหลวงพ่อจัดองค์ประกอบถูกต้อง นั้นองค์ประกอบตรงนี้สำคัญ นะ และเราต้องรู้เหตุด้วยว่าและเหตุอะไรที่ทำให้ สมาธิไม่เกิด และทำให้เราไม่สามารถมีความสุขได้เหตุนั้นคือ เก่งมากนิวรณ์ นิวรณ์ห้ามีอะไรบ้าง ที่จำนี้จำเป็นท่องหรือจำเป็นร้อยเรียง ต้องจำเป็นสภาวะนะ เพราะนิวรธรรมนี้เป็นสภาวะเปรียบเหมือนพระสูตร พี่เป็นโตน่าจะพาท่องแล้ว ธรรมย่อมไหลสู่ธรรม ธรรมย่อมทำธรรมให้เต็ม เปรียบเหมือนฝนที่ตกลงบนภูเขา อยู่ในบทสวดมนต์ ผ่านซอกเขาผ่านซอกผา เมื่อผ่านซอกเขาซอกผาแล้วย่อมยังทำให้ลำห้วยน้อยที่ไม่เต็มเต็ม และเมื่อลำห้วยน้อยเต็มแล้ว น้ำจากลำห้วย น้อยก็ย่อมไหลไปสู่ลำห้วยใหญ่ เมื่อลำห้วยใหญ่เต็มน้ำจากลำห้วยใหญ่ก็ย่อมไหลไปสู่บึงน้อย นะเมื่อบึงน้อยเต็มก็ย่อมไหลไปสู่บึงใหญ่บึงใหญ่เต็มก็ย่อมไหลไปสู่แม่น้ำน้อย เมื่อแม่น้ำน้อยเต็มย่อมไหลไปสู่แม่น้ำใหญ่ เมื่อแม่น้ำใหญ่เต็มย่อมไหลไปสู่มหาสมุทรสาคร มหาสมุทรสาครนี่คืออาหารของมหาสมุทรสาครเพราะฉะนั้นมหาสมุทรก็มีอาหาร สภาวธรรมก็มีอาหาร นะเพราะฉะนั้นมันคือสภาวธรรมที่เมื่อไหลก็ย่อมเต็ม เมื่อเต็มก็ย่อมไหล เพราะนั้นมันคือการส่งต่อสภาวธรรมกัน เช่นเมื่อเกิดปาโมทย์จึงเกิดปิติ เมื่อเกิดปิติจึงเกิดปัสสัทธิ จะเกิดปัสสัทธิก่อนได้ไหม ไม่ได้ ต้องร้อยเรียงเป็นปาโมทย์ปิติ ปัสสัทธิสุขและสมาธิ การนิวรณ์ก็เช่นเดียวกันไม่ได้จำเป็นท่องแต่จำเป็น ร้อยเรียง เรื่องราวนะธรรมไหลสู่ธรรม นั้นนิวรณ์ตัวแรกเริ่มจากกามฉันทะ ตัวที่สอง ตัวที่สาม ตัวที่สี่ เอาล่ะเดี๋ยวให้หลักการจำนะมีหลักการจำทั้งหมดอยู่สามหลักการจำเอาไหม นั่นนะ หลักการจำเรื่องแรกนี่ก็ได้จากหลวงพ่อเลยทำให้หลวงพ่อเลยทำให้หลวงพี่เข้าใจนิวรณ์จากหลวงพ่อนี่แหละเมื่อก่อนไม่เข้าใจเพราะเมื่อก่อนจำเป็นท่อง แต่เพราะหลวงพ่อเลยทำให้หลวงพี่สามารถเห็นเป็นรูปภาพได้ไม่ยาก ต้องขอบคุณหลวงพ่อนะ หลวงพ่อบอกว่า นิวรณ์เนี่ยมันเริ่มมาจากตัวแรกมันมีความพอใจ มันมีความอยาก แล้วเมื่อมีความพอใจมีความอยาก และมัน ทุกข์ ให้ไม่ได้ตามความอยาก จะเกิดอะไรขึ้น ฮะ พยาบาทก่อนเลยเหรอ ยัง มันจะหงุดหงิดเล็กๆหงุดหงิดน้อยๆและมันก็จะส่งต่อไปหงุดหงิดปานกลาง หงุดหงิดมาก โกรธน้อย โกรธปานกลาง โกรธมาก เหมือนกับน้ำเลยอ่ะ โมโหน้อย โมโหปานกลาง โมโหมาก อาฆาตน้อย อาฆาตปานกลาง อาฆาตมาก พยาบาทน้อย พยาบาทปานกลาง เป็นแบบนี้เลย จนมันเต็ม และพยาบาท นิวรณ์ตัวที่สองบอก ฉันเต็มแล้วนะ ฉันขอส่งต่อให้เธอแล้วนะ ถีนมิทธะ เธอไปทำหน้าที่ต่อ ถีนมิทธะก็ไปทำหน้าที่ต่อ ก็ถีนมิทธะแปลว่าหดหู่และซึมเศร้า นะ ตรงนี้ แล้วเมื่อหดหู่ซึมเศร้าเสร็จมันไม่มีเรี่ยวแรงแล้ว เมื่อมีเรี่ยวแรงมันก็เลยไม่ตั้งมั่น ใจมันก็เลยไม่ตั้งมั่น มันก็เลยกลายเป็นฟุ้ง อุทธัจจะกุกุจจะ และสุดท้ายก็ลังเลสงสัยนะ เอาละ หลักการจำจำที่สอง ซึ่ง พระพุทธนี่ก็มาจากพระสูตรเหมือนกัน พระเจ้าพระหลวงพ่อก็สอนด้วย อ่า เมื่อ เมื่อ เมื่อวานมั้งนะ หลวงพ่อบอก อ่า พระพุทธเจ้าบอกว่า จิตเราเปรียบเหมือนน้ำในแก้ว แก้วเนี้ย แก้วนี้นะ น้ำในแก้วนี้ใส สว่าง สงบ กามฉันทะเปรียบเหมือนน้ำสี ใส่ไปในน้ำแก้วนี้ ใส่สีอะไรก็จะเปลี่ยนสีไปตามน้ำที่ใส่ นี่คือกามฉันทะทำหน้าที่แบบนี้ ส่วนพยาบาทเปรียบเหมือนน้ำแก้วนี้ไปตั้งที่เตาไฟร้อนๆ เห็นภาพตามนะ มันจะไม่เดือดทันที มันจะค่อยๆปุดๆ อารมณ์โกรธก็จะประมาณแบบนั้น ส่วนทีนามิทาพุทธเจ้าเปรียบเหมือนจอกแหนลอยปกคลุมผิวน้ำ มันไปเคลือบ มันเลยทำให้ไม่เห็น น้ำ ตัวที่สี่ อุทธัจจะกุกุจจะ นะ ก็เปรียบเหมือน โดนลมพัด น้ำนี้ไม่สามารถตั้งมั่นได้ก็กระเพื่อมไปตามลม อันสุดท้ายพระเจ้าเปรียบเปรยน่ากลัวว่ามันผ่านมาทั้งหมดสี่ สี่ process นั้น process สุดท้ายมันจึงดำ ดำและตั้งอยู่ในห้องที่มืด อันนี้คือหลักการจำจำที่สอง หลักการจำที่สามจำเป็นคน ซึ่งพี่เป็นโต พูดไปแล้วเมื่อวันก่อน มาทบทวนอีกครั้งหนึ่ง กามฉันทะเปรียบเหมือนคนเป็น อ้าว ดูหลวงพี่เป็นโตสอนแล้วนะ โอ้พี่โตร้องไห้เลยเนี่ย เป็นหนี้ และทำไมถึงเป็นหนี้ ต้องหามา ใช่ไหมหามา มันต้องไปดิ้นรนเนี่ย มันเลยมีความแบบนี้ไง เอาละนะ พยาบาทเปรียบเหมือนคน โอ้พี่เป็นโตร้องไห้แล้ว พยาบาทเปรียบเหมือนคน มันจะจำเป็นภาพได้เพราะหลวงพี่จำเป็นภาพ พยาบาทเหมือนคน ไม่ใช่คนรุ่มร้อน คน คน ป่วยเก่งมากทำไมถึงป่วยล่ะ อ่ะพี่เป็นโตหน่อยพี่เป็นโตทำไมพยาบาทเปรียบเหมือนคนป่วย ใช่ จะสัพยะแค่ไหนแต่ใจมัน มันร้อนละ อยู่ในที่สงบแต่ไม่สงบ นะตรงนี้ใช่ไหมเข้าใจนะ นะเอาล่ะทีนมิทะเปรียบเหมือนคน ติดคุกทำไมถึงติดคุกล่ะ นะเพราะฉะนั้นที่หลวงพ่อสอนเมื่อกี้เรื่องหูซึมเศร้าเพราะฉะนั้นอย่าให้หูซึมเศร้านะ มันเหมือนไม่ติดคุกก็ติดคุก นะต้องระวังนะ ส่วนคนที่โกรธเยอะๆระวังนะ ไม่ป่วยแต่ก็ป่วยนะ และระวังจะนำไปสู่การป่วยจริงๆนะโดยเฉพาะมะเร็ง ระวังนะตรงนี้อันที่สี่ อุทธัจจะกุกุจจะเปรียบเหมือนคนเป็น อ่าได้ยินแล้วคนเป็นทาส ทำไมถึงเป็นทาสล่ะ ดาว คืออยู่ภายใต้ความคิดความฟุ้งซ่านนะ สุดท้าย อันนี้ตอบกันได้ทุกคนเลยวิจิกิจฉาเปรียบเหมือนคน อ้าวเงียบ เอาเกิดอะไรขึ้นอุตส่าห์มั่นใจโอ้มั่นหมายสิ่งใดสิ่งนั้นเป็นอื่นจากที่มั่นหมาย โอ้พี่เป็นโตร้องไห้เลยพี่เป็นโตเดี๋ยวมาอธิบายใหม่นะทำให้คุณโยมจำไม่ได้ <laughs> วิจิกิจฉาเปรียบเหมือนคน เดินทางในป่า แล้วป่ามันมืดไหม นะเปรียบเทียบนะแก้วน้ำไปอยู่ในห้องที่มืด อารมณ์เดียวกันเลยเพราะนั้นจำแบบนี้จะง่ายเลยอันต้องระวังนิวรณ์ เพราะนิวรณ์นี่เป็นตัวเป้งเลย เพราะมันเป็นอาหารให้กับอวิชชามันเป็นอาหารวิชาเอ้ามาต่อเดี๋ยวขออีกห้านาทีนะสี่สิบห้า เมื่อเกิดยถาภูตญาณทัสนะ ก็เป็นเหตุทำให้เกิดนิพพิทาความเบื่อหน่าย ตรงนี้แหละที่ว่าพระสูตรเนี้ยมันมีไอตัวที่ว่าเนี่ยยถามานิพพิทาเลย ช่องว่างตรงนี้มันหายไปนิดนึงบางคนอาจจะไม่รู้ว่าเห็นตามความจริงแล้วมาเบื่ออย่างไร ก็ต้องไปทาบที่วิปัสสนาญาณสิบหก วิปัสสนาญาณสิบหกนะ นามรูปปริเฉทญาณแยกรูปแยกนาม ญาณที่สอง ปัจจยปริคหญาณเห็นเหตุเห็นปัจจัย ญาณที่สามสมาสนญาณเห็นไตรลักษณ์ ญาณที่สี่อุทพยญาณ มันเริ่มเห็นการ เกิดเห็นการเห็นการเกิดนั่นแหละแล้วก็เห็นดับแต่ห่างๆ แต่ภังคญาณนี่เห็นการดับ อารมณ์เปรียบเหมือนป๊อปคอร์นนะ ญาณที่หกพยญาณคือเห็นภัย เห็นภัยในสังสารวัฏนี้ละ เห็นภัยของการกลัวการเกิดละ นะเห็นภัยแห่งตัณหาละ และ ญาณที่เจ็ดอาทีนวญาณเห็นโทษ เห็นไหมหกกับเจ็ดภัยโทษอยู่ตรงนี้ญาณที่แปดนิพพิทาญาณเบื่อหน่าย นั้นยถาภูตญาณทัศนะมาที่นิพพิทา นั้นจะต้องเห็นภัยเห็นโทษได้ได้ อันนี้อย่าลืมนะเมื่อเห็นตามความเป็นจริงแล้ว ต้องมาเห็นภัยเห็นโทษ นะญาณที่แปดเกิดญาณที่เก้า กรรมุติจะมันก็เลยเริ่มที่จะหาทางออก จากสังขาร เมื่อมันจะหาทางออกจากสังขารมันก็เลยต้องไปตามดูสังขาร นะก็เลยเรียกว่า ปฏิสังขารญาณญาณที่สิบ แล้วก็ญาณที่สิบเอ็ด เลยมีความเป็นกลางต่อสังขาร นะก็คือสังขารุเปกขาญาณ ญาณที่สิบสองก็เลยตามเห็นอริยสัจสี่สัจจะนุโลมิกญาณ ญาณที่สิบสามเขาเรียกว่าโคตละภูญาณข้ามโคตรและจากปุถุชนเข้าสู่อริยชน แล้วก็ที่หลวงพ่อสอนเมื่อกี้นี้ก็คือเดินบนมรรคกับเดินบนผลก็คือมรรคญาณผลขญาณญาณที่สิบหกปัจเจเวกญาณนั่นก็เอาตรงนี้ไว้เป็นตัวรีเช็คตัวถ้าว่าเราจะได้เดินได้อย่างถูกต้องและเราก็รู้ตัวเหตุตัวเป้งๆแล้วว่าอะไรมันเป็นตัวเหตุที่ทำให้ไม่เกิดสมาธิอะไรเป็นตัวเหตุที่ทำให้เกิดไม่เกิดความสุขเพราะฉะนั้นพวกเราก็จะพอพอเก็ตเป็นแผนที่แล้วนะเพราะฉะนั้นก็ก็ประมาณเท่านี้ละกันนะก็สรุปย่อสาม